เห็นใครๆก็บ่นเกินไรของคนไทยที่เคยรักกันก็เพิ่งก็ตึงไม่เข้าใจ รอยยิ้มที่ว่าเคยงดงาม แต่ก็เหมือนจะจางจะลบเลือนไป ฉันก็คือคนหนึ่งที่ได้เกิดเป็นคนไทยความรักที่มีก็ยังคงเต็มในหัวใจ จิตใจคนเปลี่ยนไปทุกวัน แต่ใจฉันมันยังไม่เปลี่ยนไปไหน ยังไงก็ช่างฉันคอยจำเอาไว้ จะนานเท่าไร จะรักแต่เธอ ขอสัญญาจากใจ ขอให้ประเทศไทยรู้ว่า รักเธอ
อยู่ทำไมอย่าแผ่นดินโอ้ยอยู่กันด้วย
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะคุณตำรวจ
เปิดประตู
คุณตำรวจ มาแล้ว แก่เลยค่ะ เรารอดแล้ว
อ่ะลงมาเร็ว
นะที่ช่วยเรา ขอบคุณค่ะนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรครับเป็นหน้าที่ครับ
คุณตำรวจรู้ได้ยังไงคะว่าพวกเราถูกจับตัวมาที่เนี่ย
ลองถามเด็กสองคนนั้นดูนะครับ จากคนที่นี่
ภูมิ โก
ตา เธอไม่เป็นไรนะ
ข้าวเม่าเธอไม่ต้องกลัวแล้วนะ
ที่ฉันรู้ว่าพวกเธออยู่ที่เนี่ย ก็เพราะว่าโจรกลับใจอ่ะ
ทุกคน ยกโทษฉันด้วยนะ ฉันยอมรับกรรมในสิ่งที่ฉันก่อไว้แล้ว
จับตัวกัน
ตำรวจครับ
ไปขึ้นรถ
เอาช่วยๆกันหน่อยเนี่ยอุ้ยรกเหลือเกินนี่กวาดทางนี้ไปด้วย รีบเก็บใส่ถุงเข้า
อืม ไหนมาคุมเองเลยเหรอคุณละเอียด
ค่ะพอดีวันนี้ว่างนะคะแล้วพรุ่งนี้จะเปิดเรียนแล้ว
อืมเออครูไตรคุณเขาโทรมาบอกว่าจะกลับมาพร้อมกับขีดตาแล้วข้าวเม่าเย็นนี้นะ
อ๋อเหรอคะแล้วพวกตัวแสบกลับมาด้วยหรือเปล่าคะ
อืม เขาก็ต้องกลับมาสิเพราะเขามีผลงานที่ผมจะต้องยกย่อง เรียกเขาตัวแสบไม่ได้อีกต่อไปแล้วนะคราวนี้
ค่ะ
อะไร งูที่ไหนล่ะตุ๊กตา
อ้าว
แล้วใครจะไป ไปไว้ข้างบนน่ะ
อ๋อของเจนค่ะหนูจำได้
เจนเปิดประตูหน่อยสิเจน เจน
มีอะไรกับฉันเหรอ
เราอ่ะจะมาชวนเธอกลับสถานีวัดไปด้วยกันนะ
ชวนฉันเหรอ
ใช่แล้วรีบไปเอากระเป๋ามาสิ
ไม่ต้องหรอก ฉันไม่ชอบให้ใครมาสงสาร ฉันไปเองได้
ไม่มีใครสงสารเธอหรอกนะเจน นอกจากว่าเธอจะสงสารตัวเอง
ฉันน่ะก็เคยเป็นอย่างเธอนะแต่เดี๋ยวนี้ฉันไม่เป็นแล้วล่ะ ลองเปิดตัวเองดูสิมองไปรอบๆเธอจะเห็นว่าเธอโชคดีกว่าคนอื่นตั้งเยอะ
โชคดีเหรอ มีพ่อแม่ก็เหมือนไม่มี
แต่ก็ยังมีใช่ไหมล่ะ ดูตัวฉันสิ ไม่มีใครเลย นอกจากลุงที่ป่วยหนัก
ลองคิดดูให้ดีนะเจน เธอโชคดีกว่าคนอื่นอีกตั้งหลายคน
ครูอยากให้เรื่องที่เกิดขึ้นกับนักเรียนของเราในครั้งนี้ทำให้พวกเรารู้จักระมัดระวังตัวเองให้มากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งอยากให้ได้คิดว่าการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ ด้วยความคึกคะนองเพราะคิดว่าตัวเองเก่งและก็ฉลาดนั้น อาจจะนำภัยร้ายแรงมาสู่ตัวเองและคนที่อยู่ใกล้ชิดได้ในที่สุด อ่ะ ก็ขอเชิญครูไตรคุณ
ขอบคุณครับ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะครับ เราได้สามารถช่วยเพื่อนๆของเราออกมาได้ ก็เพราะด้วยความใส่ใจและความห่วงใยของเพื่อนๆด้วยกัน ทำให้พวกเราเนี่ยผ่านพ้นเรื่องร้ายๆนี้มาได้ วันนี้ครูเลยอยากให้พวกเธอเนี่ย ปรบมือให้เพื่อนๆของเราทั้งสี่คนนี้ด้วยครับ
อ้าว มาเหรอ
ครูใหญ่เรียกหนูมามีเรื่องอะไรอะคะ
นั่งก่อนสิ
คงจะเรียกมาต่อว่าที่ ทำให้ทีตาถูกจับตัวไปด้วยใช่ไหมคะ
ไอ้เรื่องนั้นนะมัน จบไปแล้ว ครูเรียกจะมาเรื่องนี้ ตุ๊กตาของเธอใช่ไหมรับคืนไป
หนูทิ้งมันไปแล้วอะค่ะ หนูไม่อยากได้มันอีก
อ่ะ งั้นเหรอ ตามใจ อ่ะแล้วนี่จดหมายของพ่อแม่เธอส่งมาตอนที่เธอไม่อยู่
เป็นไปไม่ได้อ่ะ พ่อกับแม่บอกว่า จะมารับหนูออกจากที่นี่อะค่ะ ท่านติดต่อโรงเรียนที่ต่างประเทศไว้ได้แล้ว เพราะว่าท่านทนคิดถึงหนูไม่ไหว ท่านไม่ได้จะจะคิดทิ้งหนูไว้ท่านอยากให้หนูไปอยู่ด้วยจริงๆใช่ไหมคะ
ก็จริงอะสิ นี่ ครูจะบอกอะไรให้นะ ครูเชื่อว่าไม่มีพ่อแม่ที่ไหน อยากจะทิ้งลูกหรืออยากอยู่ไกลๆลูกหรอก ถ้ามันเป็นอย่างนั้นก็คงต้องเพราะความจำเป็นนะ นะ แต่ถ้ามีโอกาส ครูเชื่อว่าพ่อแม่ต้องรีบมารับลูกไปอยู่ด้วยเหมือนที่พ่อแม่เธอกำลังทำนี่แหละ
ครูคะ
หืม
หนูขอตุ๊กตาคืนได้ไหมคะ
ให้ดีไหมเนาะ อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
เขาเมาเขาเมารอก่อนสิเขาเมา
มีอะไรอีกล่ะถ้าเป็นคำว่าขอโทษฉันจำได้ว่าฉันพูดไปแล้วนะ
เดี๋ยวสิเขาเมา นี่เธอยังไม่หายโกรธฉันใช่ไหม ฉันฉันไม่ได้แชทคุยกับยายแนนนั่นจริงๆนะ เฮ้ยไอ้เบิ้มมานี่ด่วนเลย เร็วๆ
อารมณ์เสียเลย เซ็งมากอ่ะ
ไม่ไม่มีอะไรลูกพี่ นี่แกไอ้เบิ้มสารภาพกับข้าวเม่าไว้สิว่าเรื่องที่แกใช้รูปแล้วก็ใช้ชื่อฉันคุยกับยายแนนน่ะ
เออจะจะ จริงจากข้าวเม่า
อ่ะอ่ะ นี่ข้าวเม่าถ้าเธอไม่เชื่อนะเธอก็ไปเปิดไฮไฟของไอ้เบิ้มดูก็ได้ นี่สองคนนี้นะเขาคุยกันนะก็นุ้งก็นิงก็หนุงก็หนิงเรื่องอย่างตอนนี้ไอ้เบิ้มเนี่ยมันก็ใช้ทั้งชื่อมันทั้งรูปมันคุยกับยายแนนนี่อุ้ย
อืม อืม
in love
เฮ้ยแล้วนี่แล้วนี่แนนเขาไม่โกรธแกแล้วเหรอวะ
เออก็ตอนตอนตอนนั้นนั้นนั้น
หยุดเบิ้มหยุด รำคาญเดี๋ยวฉันเล่าเองพอแกจะเล่าจบ คืออย่างนี้ครับลูกพี่ตอนแรกเนี่ยยายแนนมันโกรธเบิ้มอยู่ใช่ไหมคราวนี้ไอ้นี่เขาลูกตื้อเก่งเขาก็ไปง้อแนนโดยการแชทง้อกันเจ้าแนนเขาก็ใจอ่อนยอมคบกับไอ้เบิ้มแล้วก็อีกอย่างก็คือเห็นถึงคุณความดีที่เบิ้มเนี่ย เอาตำรวจไปช่วยไว้คราวนั้นก็เลยตกลงคบกันครับ happy ending
อืม เห็นไหมเขามา เฮ้ย เขาเมา เขาเมา